สวัสดีครับทุกคนกับพวกผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหอยใจไว้นะครับผมวันนี้นะครับผมจะนำน้ำหอมสามกลิ่นใหม่ของ Souvenirs Parfum นะครับผมมา First Impression ต่อหน้ากล้องเลยทุกคนจริงๆแล้วผมพูดตามตรงผมว่าจะทำเป็นรูปแบบไลฟ์รีวิวเนาะแต่ว่าสภาพจิตใจผมตอนนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนคือไม่ว่ามันจะเป็นเกิดจากอะไรก็ตามทีแต่ว่าโปรดรู้ไว้ว่านี่ก็พยายามที่จะร่าเริงและสนุกที่สุดนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับสำหรับน้ำหอมของ Souvenirs Parfum นะครับผมสามกลิ่นใหม่ที่ผมได้มายังอยู่ในกล่องเลยนั่นก็คือ ไม่ได้เปิดกล่องเนาะแต่ประเด็นก็คือวันนี้เราจะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมา first impression แบบธรรมดาแล้วก็แบบดูโน้ตไปด้วยอ่านโน้ตไปด้วยแล้วก็บอกทุกคนว่ามันให้ความรู้สึกยังไงแต่จะเป็นการ เล่นเชี่ยวทุกคน <laughs> ขอยืมคำนี้จากคุณน้อยหนึ่งไหมครับนะคือหลายคนอ่ะขอขอขอพูดหนึ่งหนึ่ง คือเราอ่ะมีบุคลิกที่คล้ายน้อยหนึ่งไหมมันคงมีจริงๆแหละแต่ว่าเราดูเขาเราเสพเขาทุกวันเราก็ต้องชอบเขาใช่ไหมอ่ะดังนั้นวันนี้ผมจะมาขอเล่นเชี่ยวด้วยการเปิด Souvenirs Parfum แล้วก็มโนกลิ่นไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับว่ามันเป็นกลิ่นแบบไหนมีโน้ตอะไรบ้างซึ่งต้องพูดตรงนี้เลยว่าผมอ่ะไม่ใช่คนที่เก่งเรื่องน้ำหอมขนาดนั้นผมเป็น perfume lover ผมไม่ได้เรียนเรื่องน้ำหอมมาผมเคยเจอน้องที่ทำงานอ่ะไม่รู้นางคิดอะไรอยู่แต่ว่า อ่ะก็พูดตรงนี้แล้วกันเนาะเขาก็เอาน้ำหอมกลิ่นหนึ่งมาให้ผมดมดูแล้วก็บอกว่าพี่คิดว่าเป็นของแท้หรือของปลอมซึ่งผมพูดตามตรงนะว่ากูตอบถูกหรือผิด คงจะถูกอยู่หรอกมึง เขาเอา Coco Mademoiselle นะครับผมมาให้ผมดมแต่ประเด็นก็คือผมเคยดมกลิ่นนี้แต่ว่าเคยดมในเวอร์ชั่นที่มันกลายเป็น dry down แล้วอ่ะเป็นกลิ่นกลางๆแล้วอ่ะแล้วคนที่ผมเคยได้กลิ่นด้วยเป็นคนที่ฉีดน้ำหอมอัดมาเยอะมากผมก็เลยเข้าใจว่ากลิ่นนั้นอ่ะมันจะต้องหนักมากๆทุกคนเข้าใจไหมพอเราได้ดมกลิ่นแรกที่เป็นโน้ตเปิดของมันอ่ะผมรู้สึกว่าทำไมมันกลิ่นไม่เหมือนกับคนที่ผมเคยดมเออผมก็เลยแบบว่าปลอมหรือเปล่าเธออะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยของแท้เนี่ยพี่ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็เลยพูดในคิดในใจแหละว่าเฮ้ยบางทีอ่ะไม่ต้องมาลองภูมิด้วยวิธีนี้หรอกกูตอบผิด เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบน้ำหอมแล้วก็ไม่ได้เก่งเรื่องน้ำหอมผมจบคณะกายภาพบำบัดมาเนาะโอเคป่ะโอเคป่ะดังนั้นอ่ะ เวลาที่ผมรีวิวน้ำหอมเมื่อก่อนผมก็เคยรีวิวเล่นๆแต่เป็นการรีวิวกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเป็นการรีวิวแบบว่าไม่ได้มาแจกแจงว่ามันกลิ่นอะไรโน้ตแบบไหนเราแค่บอกว่าเอ้ยเราชอบกลิ่นนี้มันหอมนะมันทนไหมประมาณนี้เอาใช้ไปอะไรได้บ้างอะไรแนวนี้นะครับผมอ่าโอเคสำหรับสามกลิ่นใหม่ของ Souvenirs Parfum นะครับผมยังไม่ได้แกะเพิ่งจะแกะเมื่อกี้เราจะมาลองดมกันแล้วว่ามันเป็นกลิ่นประมาณไหนและมันหอมไหมนะครับสำหรับผมอะน้ำหอมของ Souvenirs Parfum อะผมไม่ค่อยห่วงเรื่องคุณภาพของเขาหรอกคุณภาพของเขาดีอยู่แล้วเขาไม่ได้บีบให้เราพูดหรอกนะว่าต้องบอกนะพี่ว่าคุณภาพน้ำหอมผมดีก็ไม่แต่มีความรู้สึกว่า ของดีมันก็ดีในตัวของมันอะเราไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะนะครับสำหรับกลิ่นแรกที่ผมได้มานั่นชื่อว่า Snow Mountain นะครับผมเดี๋ยวผมเฮ้ยชื่อน่ารักดีสำหรับ Snow Mountain นะครับถ้าฟังจากชื่อแล้วทุกคนคุณก็จะจินตนาการถึงว่ามันน่าจะเป็นแบบความแข็งความเย็นความเป็นน้ำแข็งแบบว้าวว้าวซ่าเป็นราชินีน้ำแข็งเอลซ่า Let it go let it go
Let it go, let it go.
Can't hold me back anymore.
ประมาณนั้นครับผมซึ่งมาลองดูมันจะเป็น Snow Mountain หรือเปล่านะครับอ่ะหนึ่งสองสามฉีดใส่กระดาษทิชชู่ก็แล้วกันเนาะซึ่งผมมาบอกทุกคนมาตลอดนะว่าการฉีดใส่พวกกระดาษฉีดใส่ที่รองกับตัวมันไม่เหมือนกันวันนี้ไม่ใช่การรีวิวเนาะเพิ่งได้มาจะรีวิวอะไรล่ะก็ฉีดใส่กระดาษแล้วมาเดากันว่ามันมีโน้ตของอะไรบ้างครับหนึ่งสองสาม Snow Mountain Souvenirs Parfum อู้ บู ทุกคน มันเป็นกลิ่นที่ สดชื่นและก็หอมมากๆครับ
Uh-oh.
มันเป็น feel สดชื่นที่ฉีดมาแล้วคุณจะรู้สึกถึงกลิ่นหนึ่งนั่นก็คือ กลิ่นของความเป็นดอกไม้ทุกคนและผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นของพวกดอกไม้ขาวด้วยมึงถ้าผิดก็คือผิดนะอันนี้คือตามความรู้สึกเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้น ผมเดาว่ามันมีกลิ่นออกแนว gardenia หรือไม่ก็ jasmine น่ะน่าจะเป็น jasmine มากกว่า neroli ไม่รู้มีไหมพวกดอกส้มนะครับ แต่มันเป็นกลิ่นที่ให้ feel แบบ หอมสะอาด สดชื่นแบบนวลๆมันไม่ใช่สดชื่นแบบว้าอย่างเงี้ยนะแต่มันเป็นสดชื่นแบบนวลๆแต่นวลที่มากับความรู้สึกเย็นๆเป็น feel เปิดตู้เย็น เปิดมาแล้วเจอกับปึ้ง คุณแม่แช่พวกแบบ fruity พวกผลไม้ไว้แช่ของที่มีความสดชื่นไว้ในตู้เย็นครับ Snow Mountain ให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยอะ หอมเย็นๆ หอมสบายดมอีกทีนึงอะเหมือนเดินเข้าไปในห้างห้างที่หรูหราห้างที่ข้างในเป็นของ luxury ห้างที่มีดอกไม้อะแล้วก็มี barber ด้วยไม่รู้สิผมมีความรู้สึกแบบ นึกถึงกลิ่นร้านทำผมที่แพงๆทุกคนคุณถ้าพูดถึงกลิ่นนี้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเคมีสังเคราะห์ใช่ไหมมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันมีความรู้สึกแบบเหมือนเราได้รับการปฏิบัติอย่างดีทุกคนมึงเวอร์มาก หอมดีเปิดเข้าไปในห้างร้านทำผมแพงๆหรูๆฟึบเข้าไปแล้วทุกคนแบบต้องมาแบบว่าคุณลูกค้าจะทำอะไรครับคุณลูกค้าจะทำอะไรครับคุณลูกค้าจะทำผมทรงอะไรคะประมาณนี้มันเป็น feel นั้นน่ะ หอมดีผมชอบนะครับผมโอเคเราไปเฉลยกันเถอะนะว่ามันเป็นกลิ่นอะไร <laughs> กูว่าผิดแน่ๆเลยสำหรับ Snowy Mountain นะครับผม Snowy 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 Mountain เขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่มีความ fresh feel good มึงกูถูกมีความ cool and chill เย็นแล้วก็ chill luxury aromatic มึงแล้วก็มีความ perfect for daytime เหมาะสำหรับตอนเช้าๆนะฮะเขาบอกว่ามันมีกลิ่นของ bergamot mandarin orange กลิ่น tea ใช่ใช่ทุกคนผมว่านะอีกกลิ่นที่ผมมีความรู้สึกว่า มันเป็นกลิ่นผ่อนคลายเหมือนร้าน barber แพงๆอ่ะ ก็คือกลิ่น tea นี่แหละกลิ่นชา ทุกคนจะงงว่ามันเชื่อมไปกับร้านทำผมได้ไง ร้านทำผมหรูๆอะที่แบบว่ามีชาเสิร์ฟลูกค้าทุกคน มีกลิ่นของ Blackcurrant Sandalwood กลิ่นมัสแล้วก็ Galbanum นะครับอาบอกเลยนะว่าไอ้พวกกลิ่นของ Sandalwood กับกลิ่นมัสเนี่ยมัสมาให้กลิ่นตั้งแต่แรก แต่กลิ่นของ Sandalwood แล้วก็ Galbanum อะผมเดาว่ามันน่าจะเป็นกลิ่น base กลิ่นฐานของมันนะครับผมซึ่งเรายังดมไปไม่ถึง นี่ก็คือกลิ่น Snowy Mountain ของ Souvenirs Parfum ผมบอกเลยนะว่าความประทับใจของผมอะผมประทับใจมากทุกคน มันหอมดีอะมันมีความหรูหรา แต่ถ้าจะพูดถึงว่ามันไปคล้ายกลิ่นไหนของเขาไหม ผมรู้สึกว่ามันเป็นความคล้ายๆกับ Heavenly Flower Forte แต่มีความเย็นมากกว่า cool มากกว่า
Uh-oh.
มีความนวลแต่ว่าอาจจะไม่เป็นดอกไม้ถึงขั้นนั้นนะครับผมโอเค เป็นกลิ่นที่ดีกลิ่นหนึ่งนะครับสำหรับราคาคือ สิบมิลลิลิตร สามร้อยเจ็ดสิบ บาท สามสิบมิลลิลิตร หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับผม inspiration มาจาก Creed Silver Mountain Water โอเคทุกคน หอมดีบอกก่อนเลยนะ บอกอีกครั้งหนึ่งว่าน้ำหอมที่เป็น inspire ของเขาอะบางทีผมก็ไม่เคยดม ดังนั้น คุณก็รู้เท่าที่ผมบอกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากลองก็ไปซื้อเพราะราคามันน่ารักมากๆนะครับ โอเค ตัวต่อไปของ Souvenirs Parfum นะครับผมที่เราจะมาเดากันนะครับอ่าเป็นตัวนี้แล้วกันผมเห็นป้ายมันสีเหลืองๆส้มๆจากข้างในห่อเนาะซึ่งไม่รู้ว่าเปิดออกมาแล้วมันจะเป็นสีอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะ ทุกคนเขาไม่เปลืองอันนี้ด้วยนะเขาให้มาเยอะเหมือนกันนะอืมอ่าตัวนี้มีชื่อว่า Sea Salt on the Beach ทุกคนนั่นก็คือแบบว่า เกลือทะเลที่บนทะเล อย่างวะ อ่ะโอเคโอเค Sea Salt on the Beach มันเป็น feel แบบว่าอ่ะเราฟังจากชื่อมัน ผมให้เดาจากชื่อก่อนนะครับ มันน่าจะเป็นกลิ่นที่นึกถึงความสดชื่น ริมทะเล และน่าจะมีความหรูหราบนเรือยอชต์หรือไม่ก็ริมหาดประมาณนี้ ผมเดาไว้มโนไว้แบบนั้นนะครับผมโอเคเรามาลองกันที่กระดาษทิชชู่เลยนะครับ ว่ามันจะเป็นกลิ่นจังไดวะซานหนึ่งสองสาม Souvenirs Parfum Sea Salt on the Beach อู้หูหู <laughs> เฮ้ย มันมีความต่างกับเมื่อกี้ทุกคน ประทับใจว่ะ อันนี้พูดจริงๆนะ คือหลังๆมา Souvenirs Parfum อะทำน้ำหอมมาแล้วทำให้ผมรู้สึกแบบว้าวซ่ามากๆ แล้วกลิ่นเนี้ยเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่รู้สึกว้าวซ่าทุกคน คือ Snowy Mountain เมื่อกี้เนี้ยมันจะมีกลิ่นที่รู้สึกว่าฉีดออกมารู้สึกความเย็นๆใช่ไหม แต่อันนั้นจะเป็นเย็นแบบเปิดตู้เย็นอย่างที่ผมบอกไปอะแต่อันเนี้ย feel เขาเป็นความเย็นๆริมหาด หาดยามเย็น ยามโพล้เพล้ยามตะวันเริ่มจะรับฟ้า หรือไม่ก็เป็นช่วงที่ตื่นมาตอนเช้าเลยประมาณนี้ทุกคน เป็นกลิ่นที่มีความหอมแบบนวลๆสดชื่นแบบ คือฉีดมาตอนแรกอะรู้สึกสดชื่นถึงความจัดเต็มครับขออนุญาตฉีดใส่คิ้วเนาะเพราะว่ากูปิ๊งจริงๆอะกลิ่นเนี้ย อุ้ยทุกคน มันมีความรู้สึกถึงความเป็น citrus มันมีความรู้สึกเป็นดอกไม้ ดมขุดน่ะ รู้สึกถึงความเป็นแบบ เลมอน เหมือนเลมอน เหมือนเลมอนที่เป็นแบบยำแยม เหมือนเลมอนที่แบบว่าสดชื่น เหมือนมะนาว เหมือน citrus ที่ดมยังไงก็รู้สึกว่าถึงความเป็น citrus ของมันทุกคน แล้วมันจะมีกลิ่นบางกลิ่นอะที่ให้ดูความรู้สึกความหรูหรา ดูแพง ดูหรูมากๆ เป็นกลิ่นที่แบบ citrus ที่มีความหรู citrus ที่มีความแพง กลิ่นของมันต้องมีกลิ่นของ sea salt แน่นอน เพราะว่ามันชื่ออย่างนั้นนะครับผม อันนี้เราต้องเดาจากชื่อด้วยนะ เราต้องแบบฉลาดจากการฟังชื่อมันด้วย แล้วก็แบบว่า เออ มันตีความไม่ใช่แบบว่าพูดมั่วๆนะครับ หอมดีอ่ะ ดมจากตัวดีกว่า หอมสดชื่น กังวาน มีเสน่ห์ น่าจะมีของความกลิ่นไม้เล็กๆ ซ่อนอยู่ภายใต้กลิ่นนี้ และที่สำคัญกลิ่นเนี้ย มันให้ความรู้สึกถึงความแบบอารมณ์ชิลๆริมทะเล มีความ sea salt มีความเกลือแน่นอน ความเกลือเนี่ยครับ มันจะทำให้กลิ่นมันมีความเป็น aromatic มันจะทำให้กลิ่นมีความแบบว่าเซ็กซี่เล็กๆ ความเกลือของกลิ่นนะครับผมบางทีมัน คุณอย่าคิดว่ามันจะทำให้กลิ่นเดี๋ยวคุณเป็นคนเค็มๆอ่ะ ไม่ใช่ มันเป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์อะ เซ็กซี่น่าอยู่ใกล้ เหมือนฝนเริ่มตกด้วยนะ ประมาณนั้นนะครับผม ผมรู้สึกถึงกลิ่นความเป็นน้ำผึ้งมะนาวอ่ะ ไม่รู้ดิ ไม่รู้ว่าในโน้ตมันจะมีหรือเปล่านะครับ ดังนั้นเราไปดูกันเลยครับว่า Sea Salt on the Beach เนี่ย ผมเล่นเชี่ยวไปอ่ะ หน้าแตกหรือเปล่าเนาะ <laughs> โอเค Sea Salt on the Beach นะครับผม มา เรามาดูกัน สำหรับ Souvenirs Parfum Sea Salt on the Beach นะครับเขาบอกว่าเป็นกลิ่น Fresh Fruity Citrus ถูกต้องนะครับผม มันมีความ Fruity มันมีความ Citrus เนาะ Salty Aquatic กูว่ากูก็โอเคอ่ะ กูก็เก่งในระดับหนึ่งอ่ะ เพียงแค่ว่าถ้าเอาน้ำหอมที่กูไม่รู้จักมาให้กูถามกูว่าอันนี้แท้หรือปลอมกูตอบไม่ได้แค่นั้นเอง กูต้องรอถึงโน้ตกลางก่อนนะครับผมโน้ตกลางมันจะบอกเราได้ Luxury Perfect for Daytime เช่นกันนะครับผม ผมเดาว่าน้ำหอมของ Souvenirs เซตเนี้ยเขาจะมาในเชิงแบบตอนกลางวัน เป็นน้ำหอมสำหรับฉีดตอนกลางวันอากาศร้อนๆบ้านเรานะครับผม เป็นกลิ่นของเบอร์กามอต เลมอน แมนดาริน sea salt iris aquatic note fruity note woody note นะครับผม ซึ่งเวลาที่เขาบอกว่าเป็น aquatic note fruity note woody note เขาไม่ได้บอกเจาะจงว่ามันเป็นกลิ่นของอะไร ดังนั้นคุณก็จะตีความได้หลากหลายว่าความเป็น fruity ของเขามีอะไรบ้าง ความเป็น woody ของเขามีอะไรบ้าง ความเป็น aquatic ของเขามีอะไรบ้างนะครับสำหรับกลิ่นนี้นะครับ ราคาเท่ากับกลิ่นนั้นก็คือ สิบมิลลิลิตร สามร้อยเจ็ดสิบ บาท สามสิบมิลลิลิตร หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท Inspiration เขามาจาก Creed Millis Imperial สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวขึ้นให้นะครับผมอ่านไม่ออกอ่านไม่ถูกก็จะไม่อ่านแล้วกันเนาะสำหรับ Souvenirs Parfum ตัวนี้ผมว่า หอมดีมีเสน่ห์ครับผมคนที่ชอบกลิ่นแนว citrus ที่มีความรู้สึกถึงความแบบผ่อนคลายริมทะเลรู้สึกสดชื่นใช้ในบ้านเราได้ Sea Salt on the Beach ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผมโอเคมาถึงตัวสุดท้ายได้มาถึงตัวสุดท้ายนะครับที่เราจะเล่นเชี่ยวกันนะครับผมตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าที่ผมไม่หยิบมันขึ้นมาเพราะว่า ป้ายมันสีเข้มก็รู้สึกว่าเอ๊ะต้องมาดูแล้วแหละว่าไอ้พวกป้ายสีเข้มเนี่ยกลิ่นมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ โอเคอุ๊ยทุกคน สีของน้ำหอมตัวนี้แปลกประหลาดจากทุกตัวอ่ะผมขออนุญาตให้ดูก่อนนะ สีของ Snowy Mountain นะครับผมเป็นสีที่ใสที่สุดแล้วส่วนสีของ Sea Salt ก็จะมีความเหลืองๆขึ้นมานิดนึงนะครับส่วนสีของ Dimensional Portal อ่านถูกหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับสำหรับ Dimensional Portal de Parfum นะครับผมของ Souvenirs Parfum สีจะออกเป็นสีเหลืองๆแบบนี้คุณเหมือนกับแบบว่า เหมือนน้ำโอเลี้ยงอ่ะ <laughs> เหมือนแบบเหมือนฉี่ที่แบบว่าไม่บริสุทธิ์เท่าไหร่ฉี่ที่แบบกินกินเบียร์เยอะประมาณนั้นนะครับ
What?
เลวมากเจ้าของแบรนด์มองแบบว่ามึงมาเปรียบได้เหี้ยมากโอเคไม่เป็นไรฉีดเลยนะครับขออนุญาตฉีดที่ตัวเนาะหนึ่งสองสาม Dimensional อ่านถูกหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับผมอ่านผิดก็แก้ให้ด้วยนะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวกันนะ ในบรรดาทุกกลิ่นนะครับผมที่เอามารีวิวในวันนี้ กลิ่นนี้ประหลาดที่สุด ประหลาดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงมันไม่ดีนะทุกคนความประหลาดของผมก็คือมันมีกลิ่นที่ไม่ได้เป็นในเชิงของสองกลิ่นที่แล้วคือสองกลิ่นที่แล้วเขาจะมีความสดชื่นเขาจะมีความแบบแห่มาทั้งกลิ่น fruity ทั้งกลิ่นดอกไม้ประมาณนี้ใช่ไหมแต่ไอตัวเนี้ย เขาจะมีความเข้มของกลิ่นที่มากสุด ผมเดาว่ามันจะมีเชิงไม้ไม้มันจะมีเชิงเหมือนกับ ขิงขิงขาขานิดนึงเอางี้ ดมแล้วคุณจะรู้สึกถึงความเป็นสมุนไพรด้วยไม่ได้มีแค่ความเป็นแบบ citrus ไม่ได้มีแค่ความเป็นมัสไม่ได้มีความแค่แบบ sea note หรือ aquatic note อ่ะ มันมีความเป็นสมุนไพรที่มากับกลิ่นไม้ไม้ น่าจะมีกลิ่นของเบอร์กามอตดมไปบางทีคุณจะรู้สึกถึงกลิ่นที่มีความไม่ไหม้ด้วยทุกคนคุณเคยได้กลิ่นแบบว่า
Uh-oh.
คนกำลังก่อฟืนก่อไฟไหมแล้วมันจะมีกลิ่นไม่ไหม้กลิ่นควันควันบางอย่างอ่ะเออเข้ามามันมีความ smoky ของกลิ่นครับ ดมแล้วอ่ะ อยากกินบาร์บีคอน
เรามีความลับเรื่องหนึ่ง ที่ไม่เคยเล่าให้คุณฟัง
เอออืมกูหิวแล้วมั้งเนี่ยหิวไงเที่ยงแล้ว ทุกคน มันเป็นกลิ่นที่มีความเก๋มีความเท่แต่ผมบอกไปแล้วว่าสำหรับ Dimensional Portal นะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ กลิ่นเนี้ย คนที่ฉีดจะต้องมีความเท่ในระดับหนึ่งคือมันเป็นกลิ่นที่มีชั้นเชิงที่สุดแล้วในบรรดาทุกตัวของวันนี้
Uh-oh.
คือไม่ใช่ว่าสองกลิ่นนั้นไม่มีชั้นเชิงนะมีแต่ว่าเราจะรู้สึกถึงความว่าเฮ้ยมันเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยกันมากๆแต่กลิ่นเนี้ยต้องเปิดส่วนประสาทนิดนึงอะ หอมเก๋เท่แต่การแต่งตัวสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้ครับคุณจะต้องแต่งตัวเท่ๆใส่เสื้อยีนอย่างนี้ก็ได้แต่แนะนำให้เป็นยีนที่มีความสีเข้มนิดนึงอะ ใส่เสื้อหนังใส่เสื้อยีนสีเข้ม แต่งตัวเท่ๆผู้ชายที่มีความเซ็กซี่เป็นผู้ชายที่มีความเซ็กซี่กล้ามโต ถ้าผู้หญิงสำหรับน้ำหอมตัวเนี้ย จะต้องเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามั่นใจนิดนึงอ่ะขออนุญาตพูดเยอะกว่าตัวอื่นเพราะว่ามันให้ feel ความรู้สึกที่แตกต่างมากๆแต่สำหรับผมอ่ะมันก็ดีทุกกลิ่นหอมทุกกลิ่นเลยนะครับผมแต่ว่าอีตัวเนี้ย ลึกลับซับซ้อนกว่าอันอื่นนะ แปลกดีอ่ะแต่ความอยู่บนร่างกายเราไปเรื่อยๆนะครับ ความมีกลิ่นไม่ไหม้ความมีกลิ่นควันๆน่ะ มันจะมีกลิ่น citrus บางอย่างเข้ามากลัวและผมคิดว่ามันน่าจะมีดอกไม้ขาวเข้ามาตัดด้วยนะครับผมทั้งหมดที่พูดไปเป็นสิ่งที่เรา เล่นเชี่ยวในทุกคน มึงถูกหรือผิดไม่รู้เรามาเฉลยกันตอนนี้นะครับสำหรับ Dimensional Portal Parfum Version นะครับผมอ๋อมันเป็นกลิ่นที่มีความเป็น Parfum ดังนั้นเขาน่าจะเป็นกลิ่นที่แรงกว่าตัวอื่นครับตัวอื่นมันเป็น Eau de Parfum ใช่ไหมตัวนี้เป็นกลิ่นของ Parfum เลยโอเคกลิ่นนี้เขาบอกว่ามีความ very luxury citrus ถูกต้องทุกคนมีความ complex fruit and wood ถูกมันเป็นการรวมตัวของกลิ่นที่มีความ fruity มากับกลิ่นไม้ๆนะครับ Gorgeous Blue Fragrance นั่นก็คือมีความเป็นน้ำหอมสีฟ้าสีน้ำเงินนั่นเองทุกคนถ้าพูดถึง น้ำหอมสีฟ้าสีน้ำเงินอ่ะคุณจะนึกถึงน้ำหอมหลายตัวบนโลกใบนี้ใช่ไหมใช่ตัวนี้มันดมแล้วนึกถึงน้ำหอมสีน้ำเงินจริงๆแล้วก็ perfect for daytime นะครับซึ่งส่วนตัวผมว่าน้ำหอมตัวนี้ ตอนกลางคืนก็ได้นะแต่ยิ่งฉีดไปเรื่อยมันยิ่งมีความใสมีความกังวานเรื่อยๆอ่ะ อ่ามาตอนนะครับสำหรับกลิ่นนะครับผมมันมีโน้ตอะไรบ้างเมื่อกี้มีสายเข้านะครับผมก็คือเกรปฟรุตกลิ่นเบอร์กามอตกลิ่น
Uh-oh.
lime กลิ่นเลมอนกลิ่น T H Y M E อ่านไม่ออกนะครับผม Lily of the Valley Juniper Berry Galbanum Green Apple Blackcurrant Jasmine กลิ่น rose Haitian Vetiver Ambergris Labdanum Sandalwood ราคานะครับผม สิบมิลลิลิตร สี่ร้อย บาท สามสิบมิลลิลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน Inspiration ครับอ่านยากเหลือเกินไปดูกันเอาเองนะครับผมผมแปะไว้ให้แล้วนะครับผมคุณก็น่าจะเห็นกันแล้วสำหรับกลิ่นนี้ผมบอกเลยครับทุกคนมันเป็นกลิ่นที่มีความลึกลับมันมีความซับซ้อนนะ ลึกลับซับซ้อนขนาดที่ว่าคุณเห็นโน้ตมาแล้วคุณก็มีความตกใจใช่ไหมใช่มันเยอะมากๆทุกคน มันเป็นกลิ่นที่ เนี่ยมาดมอีกทีนึงอ่ะหลังจากที่ผ่านเวลาไว้สักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ผมติดสายเนาะผมบอกไปแล้วเนาะ มันให้ความรู้สึกที่มีความเก๋และแตกต่างมีความ luxury จริงๆอ่ะดังนั้นนะครับขอสรุปทั้งหมดสามกลิ่นนี้ในเวอร์ชั่นที่เป็น first impression นะครับผมก็คือลองเลยแล้วก็มีความเล่นเชี่ยวเล่นๆกับทุกคนนะครับผมอยากบอกว่า ทั้งสามกลิ่นนี้ของ Souvenirs Parfum นะครับผมเป็นกลิ่นที่น่าสนใจทุกกลิ่นเลย เป็นความแตกต่างกันนะครับผมอ่ามาพูดกันคร่าวๆเนาะอันนี้คุณอาจจะไปซื้อตามเลยก็ได้หรือรอรีวิวของผมในอนาคตนะครับผมอ่ะ สำหรับตัวแรก Snowy Mountains นะครับตัวนี้เหมาะกับใครมันเป็นกลิ่นที่ ให้ความรู้สึกถึงความเย็นให้ความรู้สึกถึงความสดชื่นให้ความรู้สึกถึงความนวลนวลมีความเป็นแบบว่ารู้สึกถึงความเป็นกลิ่นมัดๆทุกคนมันเป็นกลิ่นแป้งที่มีความเย็นๆที่ไม่เหมือนแป้งเย็นงงปะ มันจะรู้สึกถึงความเป็นแป้งหวานๆหอมๆที่ให้ความรู้สึกเย็นๆให้ความรู้สึกสดชื่นมีทั้งความเป็น fruity มีความเป็น citrus อยู่ในกลิ่นสำหรับ Snowy Mountain ตัวนี้ผมว่าใช้ได้ทั้งผู้หญิงใช้ทั้งผู้ชายนะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและการแต่งตัวก็หรูหราก็ได้เล่นๆก็ได้นะครับตัวนี้ใส่ไปเที่ยวก็ได้แต่น่าจะเหมาะกับไปเที่ยวช่วงกลางวันครับผมไปทะเลไปเดินเล่นกับเพื่อนไปห้างอย่างนี้โอเคมากเลยครับสำหรับกลิ่นต่อไปที่ชื่อว่า Sea Salt on the Beach นะครับผม ตัวนี้เป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกแบบเนี่ยพอมาดมอีกทีนึงอ่ะ มันมีความรู้สึกเหมือนเลมอนที่แอบมีความรู้สึกถึงความเป็นน้ำผึ้งเล็กๆอยู่ด้วยไม่รู้สิผมรู้สึกงั้นนะมีความ fruity มีความเป็น floral มีความเป็นแบบว่า citrus ที่หอมและ blend กันแบบพอดีเป็นกลิ่น sea salt ที่ให้ความรู้สึก aquatic ที่มีความเซ็กซี่และหรูหราดูแพงครับ เป็นกลิ่นที่มีความนวลๆของกลิ่นด้วยอ่ะผมว่ากลิ่นเนี้ย ไปในเชิงผู้หญิงมากกว่าผู้ชายแต่ไม่ได้หมายถึงว่าผู้ชายใช้ไม่ได้เพราะน้ำหอมไม่มีเพศนะครับผมจะเพศไหนก็ใช้น้ำหอมได้อะ กลิ่นนี้หอมกลิ่นนี้ดีมากมีความหรูหราใส่ชุดสีทองใส่ชุดสีขาวใส่ชุดสีนวลๆใส่ชุดสีดำอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับผมดังนั้นถ้าคุณชอบใส่เสื้อสีขาวสีครีมสีทองสีส้มสีเหลืองเงี้ย Sea Salt on the Beach ตัวนี้ตอบโจทย์ครับผมแล้วก็กลิ่นสุดท้ายนะครับผมที่ผมพูดไปที่ชื่อยากๆ Dimensional Portal de Parfum ของ Souvenirs Parfum นะครับ เป็นกลิ่นที่มีความเท่ความเก๋มากๆเป็นกลิ่นที่จริงๆแล้วอ่ะตอนแรกเปิดมาคุณจะรู้สึกถึงความเป็นผู้ชายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พออยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆผู้หญิงก็สามารถใช้ได้แต่ผู้หญิงคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงและเป็นคนที่มีความแบบ คือไม่ใช่ผู้หญิงที่มีความอ่อนปวกเปียกเอาดีกว่าจะเหมาะสำหรับน้ำหอมตัวนี้ต้องเอาเขาอยู่เหมือนกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่ชอบน้ำหอมของ Souvenirs Parfum และผมก็หวังว่าคุณจะชอบและมันจะสามารถเป็นการตัดสินใจเบื้องต้นให้คุณได้แต่ผมสามารถพูดตรงนี้ได้เลยนะครับว่าน้ำหอมของ Souvenirs Parfum ความติดทงติดทนอ่ะคุณไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากส่วนมากมันติดทนอยู่แล้วทุกคนอย่างน้อยอ่ะแบบเบเบเลยอ่ะ หกถึงแปด ชั่วโมงมันต้องได้นะครับผมสำหรับน้ำหอมของแบรนด์นี้และเป็นน้ำหอมที่มีคุณภาพกลิ่นดีกลิ่นติดทนแล้วก็ราคาดีมากๆผมอยากให้คนไปลองครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้กันด้วยเราจะได้กลับมาเจอกันอีกนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมอยากบอกทุกคนย้ำอีกครั้งนึงว่าผมเป็นแค่คนที่ชอบน้ำหอมเหมือนทุกคนผมเป็นคนที่ชอบน้ำหอมชอบดมน้ำหอมเหมือนกับทุกคนเราเรียนรู้น้ำหอมไปด้วยกันนะไม่ต้องมาเล่นเชี่ยวกับผมเพราะว่า กูตอบผิดนะครับวันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย